สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวนะครับ เกี่ยวกับจงอางครับทุกท่านนะครับ เขาว่าตัวใหญ่มากนะครับ ภาษาเขาเรียกว่าตัวเขื่องแอบเลื้อยเข้าบ้านนะครับ โชคดีที่ลูกชายเห็นทันนะครับ จึงหนีออกจากบ้านมาทันนะครับ เขาว่าเชื่อมาให้โชคนะครับ เรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับที่เจ้าหน้าที่ชุดจับงูทีมอสรพิษอสรพิษวิทยานะครับ ได้รับการประสานงานจากกู้ภัยสว่างกตัญญูจันทบุรี ว่ามีชาวบ้านในร้องขอให้ช่วยจับงูจงอางขนาดใหญ่นะครับ ภายในสวนผลไม้หมู่ห้าตำบลคลองพลูนะครับอำเภอเขาคิชกูฏหลังจากได้รับแจ้งจึงจัดทีมงานผู้เชี่ยวชาญเดินทางไปยังที่เกิดเหตุในทันที ซึ่งเบื้องต้นนะครับ พบเป็นบ้านปูนชั้นเดียวไม่มีเลขที่บ้าน สร้างอยู่ในสวนทุเรียนหมอนทองขนาดหกไร่ ส่วนงูจงอางหลบอยู่ใต้ตู้เก็บอุปกรณ์ทำครัวและใช้วางอุปกรณ์เตาแก๊ส เจ้าหน้าที่จึงใช้ขอสำหรับดึงงูออกมาแล้วทำการจับหาง แต่งูจงอางพยายามต่อสู้อยู่ตลอดเวลาเจ้าหน้าที่ได้ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ จึงทำการควบคุมจับหัวงูจงอางได้ แต่ก็หวิดที่จะโดนฉกกัดหลายครั้ง หลังจากที่เจ้าหน้าที่นะครับได้ทำการนะครับป้อนน้ำงูตรวจสภาพร่างกายว่ามีบาดแผลตรงไหนหรือไม่นะครับ จากนั้นก็ทำการวัดความยาวของตัวงูได้ความยาวคือ สองจุดแปดสี่ เมตรนะครับ ก็คือ สองเมตรแปดสิบสี่ เซนนั่นเอง ส่วนชาวบ้านที่มามุงกว่า ยี่สิบ คนต่างใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ถ่ายภาพพร้อมกับนำตัวเลขขนาดความยาวของงูไปเสี่ยงโชคในงวด สิบเจ็ด มกราคมนี้ ทางด้านเจ้าของบ้านนะครับ และเจ้าของสวนผลไม้นะครับ ได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตัวเองอยู่ในบ้านกับลูกๆ โดยลูกของตนได้ยินเสียงงูเลื้อยเข้ามานะครับ ตนเองจึงหันไปเห็นแล้วก็รีบวิ่งหลบออกมาจากบ้าน คาดว่างูมันจะเข้ามาทางห้องน้ำพร้อมกับโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ ส่วนตัวก็มีเป็นคนมีความเชื่อด้านโชคลาภอยู่แล้วนะครับ เป็นคนชอบเสี่ยงดวง มางวดนี้งูเข้าบ้านคิดว่าน่าจะมีโชคนะครับ ก็เลยชอบ ซึ่งส่วนตัวส่วนตัวนะครับ เจ้าของบ้านเขาชอบเลข ห้าเก้า แต่จะนำความยาวของตัวงูมาเสี่ยงโชค ในสลากกินแบ่งรัฐบาลควบคู่กันไป ซึ่งก็คือเลข สองเมตรแปดสิบสี่เซนก็คือ สองแปดสี่ นั่นเองนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางงวดนี้นะครับ จากเขาคิชกูฏนะครับ แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไป สวัสดีครับ